เอาละครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับผม PhayaNakee TH คนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ แต่ผมจะเรียกว่าเกมทรมานคนแล้วกันยาฮู ทรมานเพื่อน เอาละ มาถึงมันก็โฆษณา ขออภัยด้วยนะครับเกมนี้โฆษณาค่อนข้างเยอะ คือแต่ละเกมที่ผมเลือกมาแม่งโฆษณาแม่งเยอะชิบหาย เอาละเดี๋ยวเราจะมาทำการทรมานเพื่อนเรา <laughs> เอาละเพื่อน นายรู้สึกช็อตไหม ช็อตเงินเหรอ มาเดี๋ยวช็อตให้ นี่ช็อต ช็อต เรียบร้อย ไม่เอา กูไม่เอา อะไรวะเนี่ย จูหลุมดำ Black hole Black hole อ่ะ โอเค ให้มึงโฆษณาตามใจเลย ทุกคนครับจะซื้ออะไรดีครับ เราเอา เมฆดำดิ
Money well spent.
มันคืออะไร เหมือนวิญญาณเลย
I am wrapped in darkness.
คืออะไร
Give me your money.
มันเหมือนวิญญาณอะเมฆดำ เจ้าของความดำมืดฉันจะฆ่าแก ด้วยวิญญาณความดำมืด
Hold the phone steady. I'm going to take a bit of a nap.
เงี้ยวเงี้ย ว
No, no, no. Time out.
เฮ้ยหรือว่ามันไปตามเราอะเงี้ยถ้าเกิดไปอย่างเงี้ย
Buddy angry.
เอาไม่ได้ไปตามเราโอเค <laughs> เหมือนเมฆดำจะแบบทำร้ายเนี่ยเหมือนวิญญาณ
Babushka. No.
โอเค โฆษณานี้มันก็ขึ้นมาอีกแล้ว กูแช่หมดไปเนี่ย โอเคนะครับว้าย อย่าบอกนะว่ามาอีกแล้ว ยัง โอเค หมดแล้ว อ๋อเงินไม่พอ
Loser.
<laughs> ลองมาเจอสัตว์มั้งดิครับ
No.
นี่โดนงูกัดโดนงูกัด โดนงูกัดดึงไปดึง ไม่ ฉันเริ่มเบื่อโฆษณาแล้ว คลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะครับ เพราะว่าจะแบบสดเลยเอาแบบสดๆใหม่ๆ
I live in a box.
ซ่าๆ เดี๋ยว
Nothing happens, and I actually like it.
What's that for?
ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่น Roblox ด่านอะไรนะครับ ก็บอกนะครับ บอกไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะได้ไปเล่น
Excellent choice.
โอเค แต่เราจะใช้ โอ้ my god อี เออ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ
Oh, hello.
ไม่ใช่นี้นี่หว่า
You can hardly see my scars anymore.
พืช ดาบพืช ดาบต้นไม้พิษ
Ow!
ฟันฟันฟันแฟงแฟงฟังฟัง มันเหมือนแต่ดาบมันดูยืดหยุ่นมากอะ แบบประมาณว่าแบบแตะครั้งเดียวปุ๊บแม่ง เห็นไหมมันแบบแกว่งไปมาเนี่ย นี่ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดอาการ ระดับที่หนึ่งก็คือหัวเขียว <laughs> หัวเขียว อาการระดับที่สองนี่ไง อาการระดับที่สองเริ่มแสดงแล้ว อ้วก อ้วกออกมาเป็นสีเขียว สีเขียว อาการระดับที่สามนั่นแล้ว เดี๋ยวลองดู ก็คืออาการ ออกยัง นั่นไง มันเริ่มแล้ว เริ่มมาแล้ว อ้าว ไม่มีนี่หว่า อาการระดับ ไอ้จริงอาการระดับที่สามนะ มันคืออาการชัก กระตุก แล้วก็ตัด ไปติดถ้วย ทำไมต้องมาเจอกับโฆษณาอะไรอย่างงี้วะเนี่ย อยู่ไหนวะ โอเค หยุดละ โอเค ได้เงิน โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองอาวุธทุกอย่างที่ผมมีนะครับ เทียบดูเจ๋งๆ
No.
นี่ กรด ซัลฟิวริก
Yeah, too bad.
ขนาด สูง
Ugh, it also smells bad. This is bad.
โอ้โห โอ้โห ละลาย
World of pain!
พอเถอะ พอแล้วพอแล้ว
Make it stop!
ละลายแค่นี้
No, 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 no! I can't feel anything!
เอาแบบเจ๋งๆ
Ow! Oh my God! Oh!
นี่ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้ว อ้าว จะมาวะทำไมวะเนี่ย โอ้โห
I'm melting!
นี่ ดาบคาตานะ
Ow, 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 ow!
ตายแล้วเหรอ โอ้โห แป๊บเดียวตายแล้ว โอ้โห What the คุณ เคยเห็น
It's not a party, it's a fucking game.
The Mask Singer ใช่ไหมครับ ทุกคนอาจจะบอกว่าใช่ อาจจะบอกว่าไม่ใช่ บางคน อาจจะบอกว่าไม่ใช่
This is appalling.
นี่ไง The Mask Singer หน้ากากถังขยะ <laughs> หน้ากากถังขยะ วันนี้จองเพลงอะไรครับ <laughs>
I may change my name.
ไม่บอก ไม่บอก งั้นทิ้งถังขยะจริงๆ กดถังขยะแม่งเลย กดถังขยะ
Don't look at me.
ยะ
Mama!
โอ้โห ปฏิโถเอ้ย ทำไมมันต้องมาตลอดเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้เริ่มหัวร้อนแล้วครับ เริ่มหัวร้อน เกิดการหัวร้อนอย่างรุนแรง อาจไม่ใช่อะไรแบบนี้
I like it.
เดี๋ยวลองให้เพื่อนเรากินขนมหน่อย งำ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 โอ้เพื่อนไปเราไหนแล้วเท้าแตก ตาย เอาละครับเดี๋ยวเราไปลองอาวุธอันสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ อาจจะไม่มีอะไรมากมีแต่โฆษณา
I'm mad at Disney, Disney. They tricked me, had me wishing.
อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ มีแต่โฆษณาทั้งนั้นเลยเนี่ย อย่างสุดท้ายจะเอาอะไรดีเอ่ยเดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะครับ เราขอเป็นเดี๋ยว กำลังคิดไม่ออกอยู่ว่าจะเอาอันไหนดี เพราะว่ามันมีอันนี้แล้วกัน
Whoa, yeah.
เครื่องเวฟ อะไรเครื่องปิ้งขนมปัง นี่ปิ้งแม่งเลย
Oh!
ปิ้งแกจนกว่าจะตาย
The pain!
จะปิ้งอะไร จะปิ้งเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เหี้ย จะปิ้งเหรอ
Pain, the pain!
ตายซะอีหนุ่ม เอาละครับวันนี้นะครับก็เล่นไปเยอะแล้วอีกอย่างโฆษณาก็เยอะด้วยนี่ตอนปิดคลิปก็ยังมีโฆษณานะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ก็อาจจะมีโฆษณาเยอะหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย